อ้าวจุกว่ะ จุกว่ะจุกว่ะจุกว่ะว่าว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะจุกว่ะจุกว่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบผมแอดทารอนนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Dead by Daylight กันนะครับผมเนี่ยครับ เออเขามาอยู่ในเกมแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เจอเพื่อนแล้วนะครับไป เราก็ไปปั่นไฟช่วยกันแล้วก็เอ้ย อะไรตกใจอ๋อ totem totem ผมเอา perk totem มาลืมโทษโทษโทษ อ๋อ แกะกล่องก่อนนะครับมาเจอกล่องกล่องเป็นกล่องอะไรเป็นที่สำอ่าเป็นอะไรที่อ่าสำคัญมากนะครับในเกมนี้นะครับเพราะเราจะได้โอ้ย เพื่อนรับให้ โอ้โหทำไมวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันจะเอากูไปเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เอ้ย เราไปหาที่เออ เจย ขอฮิวขอฮิว ฮิวก่อนแล้วกัน เออเพื่อนไม่ฮิวให้เราก็ฮิวเองนะครับ เพื่อนปั่นไฟเราฮิวเองนะครับโคตรดีเลยว่ะเฮ้ย เออก็ใช้กล่องพยาบาลที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ บอกแล้วนะครับกล่องเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ เฮ้ย เหมือนจะมาเปล่าวะ ไปซ่อมให้เสร็จก่อน เหมือนจะมาแล้วเหมือนจะมา เอามาจริงด้วย อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ เอาไม่มาว่ะ อะไรวะเฮ้ยจุกหน่อยเออโอ้โห จุกได้จุกได้ตัวนี้จุกได้ ตัวนี้จุกได้มาหากู มานี่มานี่ โอ้โหล้มพังไม้แล้วว่ะ เอ้ย โทเทมโทเทมแค่แค่แค่โทเทม เฮ้ยมาว่ะมาว่ะอยู่นู่นว่ะอยู่นู่นว่ะเอาดิเอาดิ มานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับ มายังวะ โอ้โหเพื่อนล้มตรงนู้นแล้วนะครับ ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยฮัลโหลเพื่อนโอ้โหโดนอุ้มไปแล้วครับ รอช่วยรอช่วยแล้วกันนะรอนะครับ อุ้ยข้างบนเลยว่ะ เอ็น เค what the fucker มันไม่มาเราก็ช่วยไปนะครับ เอ้ยมันไล่อยู่มันไล่อยู่มันหลุดเอ้ยเราฮิวเพื่อนได้นะครับเราก็ฮิวไปนะครับ ฮิวครับฮิวฮิวเออ โอ้โหน่าจะได้ไปช่วยคนนู้นอีกนะครับเดี๋ยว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 เฮ้ย โอ้โห perk นี่ทำงานดีมากเลยนะครับออก ออกตลอดนะครับออกตลอด แคทโทเทมแคทโทเทมอ่ะเอาแต้มพันหนึ่งเอาแต้มพันหนึ่งขอหน่อยขอหน่อยอ่ะ มาดีครับ เออ เดี๋ยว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 ไปช่วยเพื่อน รอแป๊บรอแป๊บ พังโทเทมก่อนอืมนิดนึงใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเออเสร็จแล้ว เฮ้ยเพื่อนไม่ไปช่วยเพื่อนมา โอ้เกิน เฮ้ย เอ้ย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  เอ้ยโดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งจึกเออ โอ้โห โอ้กล่องพยาบาลหมดด้วยอ่ะ จะทำไงดีจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าพังโทเทมให้หมดพังโทเทมให้หมด เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนหิวดิหิวดิหิวดิหิวก่อนหิวก่อนเออ เฮ้ย มาเปล่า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 ดูนะดูนะ เออรู้แล้วอยู่ตรงนี้เห็นแล้วเพื่อนโอ้โห perk ทำงานดีจัดเลยเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย โอ้อะไรวะน่ะเพื่อน ไม่ใช่อะไรหรอกไก่หมาย โอ้จะมาตีหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยน่าน่าจะเสร็จอยู่ครับ ได้ได้ได้ช่วยเพื่อนเสร็จก่อน โอ้ไปนู่นว่ะ เฮ้ย เพื่อนตายแล้วอ่ะ ทำไงวะ เรียบร้อยว่ะ เฮ้ย เอาละครับผมได้เวลาแกะกล่องรุ่นใหม่ ได้เวลาแกะกล่องแล้วนะครับเอาไอเทม ฟรีนะครับเออ เออกล่องพยาบาลหมดแล้วเราก็ต้องเอาของใหม่กันนะครับพี่น้อง อ่าได้ของใหม่กันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แงะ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 ได้ไฟฉายนะครับ ไปนะครับวิ่งวิ่งวิ่งยาวครับ อุ้ย ไกลว่ะ โอ้ไกลว่ะ เพื่อนเปลี่ยนไหนเปลี่ยนเอ้ยอย่าเพิ่งผมไม่เปลี่ยนนะเลย ขอก่อนขอก่อนขอก่อน เออรอก่อนเพื่อนรอก่อน ไม่รอละไปละซ่อมอยู่เนี่ยเพื่อนกูช่วยเพื่อนนึงก่อน ไปก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน ปึ๊บวิ่งอ้อมนะวิ่งอ้อมเราวิ่งขอบนะครับเล่นเล่นขอบนะ ปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอุ้ยแถวนี้ไม้ไม้ใช้ไปหมดแล้วนะครับ โอ้โห มองหาไม้ไว้นะครับ เดี๋ยวไม่มีไม้นะครับปึ๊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 บ ออกมาปึ๊บ ปึ๊บ หิวเปล่า หิวเปล่า หิวเปล่าเพื่อนหิวเปล่าหิวเปล่าเออหิวก่อนหิวก่อน ปึ๊บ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 จะปึ๊บปึ๊บอ๋อ อ๋อโรตีเสร็จเอ้ย เฉย โอ้ไม่โดนกูอ่ะ ชิบหายแล้ว โอ้โห เออกูลืมว่ากูมีไฟฉายทำไมกูไม่ช่วยเพื่อนวะเออ เอาดิครับงง อ่าโดนไปหนึ่งจึกครับโดนไปหนึ่งจึกยอมโดนยอมโดน เฮ้ยเชี่ย เออโอ้โหลุ้นชิบหาย สัตว์เอ้ย เอา ไม้ตรงนี้ก็เออก็ไม้ตรงนี้เล่นได้ไหมไม่เล่นไม้ตรงนี้วะโถ่เอ้ย อ๋อเรียบร้อยโดนนะ โดนเนี่ยครับรออะไรโอ้เฮ้ยมันไปทางเพื่อนแล้วว่ะ โอ้โห ช่วยได้เปล่าก่อนไปเปล่า โอ้ยเออ เฮ้ยเจ้า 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 ไปวิ่งทางนู้นดีกว่าครับไปไปโซนนู้นโซนนู้นโซนนู้น โซนนู้นดีกว่า โอ้เพื่อนฮิวก่อน มาฮิวกระหม่อมหน่อยมาฮิวกระหม่อมหน่อย ฮิวหน่อยฮิวหน่อย โอ้โหเพื่อนล้มว่ะ เพื่อนล้มแล้วว่ะ เอ้ยทำไงวะโอ้โหเหลืออีกเครื่องเดียวก็จะรอดแล้วอ่ะ เรียบร้อยเพื่อนนะครับไปวันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจุกให้เพื่อนเพื่อนไปปั่นไฟไป ใช่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุกอยากจุกว่ะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เฮ้ยอยากจุกว่ะ อันนี้ว่ะอยากจุกว่ะ อยากจุกว่ะอยากจุกว่ะ เอา อยากจุกว่ะอยากจุกว่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้อยู่นู่นว่ะเฮ้ยอยากจุกว่ะ เฮ้ยอยากจุกว่ะ โอ้ เฮ้ยอยากจุกว่ะ อะไรวะ เฮ้ยโอ้เพื่อนไม่มาจุกนะอยากจุกเนี่ย โอ้เรียบร้อย เอ้ยไม่ลงวะ เรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยว่ะ เฮ้ยเรียบร้อยว่ะ เจ้ย เรียบร้อยว่ะ หาหลุมว่ะ วิ่งหาหลุมว่ะ สวยแล้ว ตอนนี้มีไม้เปล่าวะ เฮ้ยมีมีมีตรงนี้จำไว้ โอ้เพื่อนกูจะหาหลุมยังไงวะ หลุมอยู่ตรงไหนวะกูไม่ได้ยินเสียงเลยเพื่อนตายแล้วรอฟังเสียงหลุมนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงหลุมก็ต้องจุกมันครับโอ้ว้าว เฮ้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ย เฉย หลุมอยู่ไหนวะอยู่โซนนู้นเนี่ยอะไรโซนนู้นไม่มีไม้นะ เฉยชิบหายแล้ว ผมว่าโอ้จริงด้วยว่ะมันไปปิดว่ะ เอาว่ะ อ้าวจุกว่ะ จุกว่ะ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  จุกว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะจุกว่ะจุกว่ะ จุกว่ะจุกว่ะ อ้าวมีไม้เท่าไหร่เพื่อนไม่เพื่อนไม่อยู่แล้วเล่นไม้เล่นไม้ให้หมดนะ เล่นไม้ให้หมดนะ เฮ้ยมันมีวอลว่ะมีวอลว่ะ มีวอลว่ะ มีวอลว่ะมีวอลว่ะเอาดีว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 ะ เออเอาดีวะเอาดีวะ เอาดีเอาดีเอาดีเอ้ยเอาดีเอาดีครับโอ้มาดิ อ่ามาดิ เอาดิฟาดไปหนึ่งเลย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเอ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โห ไม่รอดว่ะ ปิดประตูแล้วผมไปมันไหนไม่ได้อุ้ยเชี่ย โอ้โหโดนฟาดซะงั้นอะ โอ้โหมันพังไม้ว่ะ เจ้ยไม้ตรงไหนเหลือบ้างปะเนี่ย ไม้ตรงนี้มีนะไม้ตรงนี้มี เอาดิเอาดิมาดิ อุ้ย เฉยหมดเวลาก่อนว่ะ โอ้โหเรียบร้อยว่ะ อดทางหนีเลยไม่รู้ทำไงว่ะ เออเรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยไปหวานนะ อ่าแขนแขนแขนอ่ะอ่าอ่า โอ้หมดทางหนีว่ะมันไปปิดหลุมผมอ่ะ น่าจะเห็นมันน่าจะเห็นก่อนหน้านั้นเปล่ามันวิ่งตรงไปเลย อย่าเอ้ยสวยเลยโอ้ เอาละครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าย่อถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเออ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีแล้วกันนะครับ